สวัสดีครับนัท Color dip car นะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราได้ไปวิ่งสนามพีระเซอร์กิตพัทยามาแล้วเรียบร้อยนะครับล้อหลังด้านซ้ายก็ค่อนข้างผ่านศึกหนักเลยค่อนข้างหนักเนี่ยดอกยางหายไปดอกหนึ่งแล้วก็หน้าแก้มยางฉีกนิดนึงครับฝั่งนู้นก็เราก็ดูแล้วอุปสรรคยางตัวนี้ไม่ได้มาตรฐานที่จะวิ่งแบบถนนแบบ track ได้นะครับแต่วิ่งถนนรถแบบธรรมดาน่าจะพอไหวครับคือผมจะมาบอกว่าประสบการณ์ในยางตัวนี้คือไม่เคยเอาไปใช้วิ่งเลยแต่คือเราอยากรู้ไงมันติดรถมาเลยลองดูดิว่ายางมิชลินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดไปเองว่ามันวิ่งได้คือเราปล่อยลมค่อนข้างแบบเยอะนะครับจนแบบเหลือประมาณ28 25 25ก็วิ่งไม่ได้พอเราวิ่งจบแล้วอะยางมันค่อนข้างที่แบบว่าเย็นพอเย็นตัวแล้วลมยางก็หมดเลยก็ออกไปถนนข้างนอกก็ไปเติมลมเอาอีกทีนึงสเปคยางก็อันนี้ก็275เท่าไหร่นะ3 30ครับแล้วก็ข้างหน้า245 35ครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนยางสเปคใหม่มาเรียบร้อยแล้วก็เป็นยางซูเปอร์สปอร์ตของมิชลินเหมือนกันนะครับก็ข้างหน้าเป็น245 35เหมือนเดิมแต่ข้างหลังเป็น295 30นะครับ โอเคครับก็นี่เลยครับบาดแผลที่ มิชลินดอกหลุดนี่โอ้โห ผมว่าค่อนข้างอันตรายนะแต่ว่าก็ใช้ได้อะแต่ไม่ใช้ดีกว่าเนี่ยแก้มแตกนะครับจากวิ่งอยู่ประมาณ6รอบทั้งวิ่งแบบรอบนะครับแล้วก็ลองมา drift ดูแต่คือ drift เนี่ยยางเขาแบบว่าพอปล่อยลมเหลือ28หรือ25เนี่ยอยู่ดีแก้มเขาแบบลมยางมันอันนี้อาจจะแบบว่ามันปีมันนานแล้วด้วยมั้งผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมอยู่ดียางมันแบบว่ามันรั่วลงไปเลยแต่มันไม่แตกนะนี่ดูสภาพข้างใน อันนี้แบะในด้านในอันนั้นด้านนอกนะนี่ด้านใน โอ้โหเนี่ยดูดิเห็นปะ เห็นไหมครับ กินไปหมด โอเคหลังจากที่เปลี่ยนยางมาใหม่แล้วนะผมค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่ายางตัวนี้น่าจะมีแบบว่าคือหนึบกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทริปเขาค้อกันแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะวิ่งแบบว่าบนเขาหรือว่าถนนที่เป็นแบบถนนธรรมดาหรือว่าเป็นทางที่แบบว่าเหมือนมีดินได้ไหมลุยฝนได้ไหมฝนตกแน่นอนครับลองเช็คสภาพอากาศแล้วช่วงนี้พายุเข้าข้างหน้าก็นี่ก็ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ245 35 19ลายยางก็ อันนี้ไซส์ยางเป็นแบบเหมือนแลมโบใส่กันนะเนี่ยอันนี้ก็295 30 19ครับข้างหลังสเปคหลัง ก็ทีนี้เต็มเลยเนี่ย Pilot Super Sport ติดเลยครับเนี่ย ชิดเลย ติดแน่นอนไม่รู้ติดเปล่าเนี่ย295แต่ว่าสเปคเมืองนอกเขาก็ใส่กันนะ295แต่ M2 ไม่รู้ว่า คือเต็มซุ้มพอดีอ่ะไม่ต้องใส่อะไรเลยเนี่ยนิ้วยัดไปไม่ได้แล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยติดเลยครับ แต่คือล้อหลังมันเป็น camber ไงเวลามันจ้ำเนินหรือว่าจ้ำอะไรมันก็ค่อนข้างที่แบบว่าพับเข้าซุ้มล้อไปได้ครับนิดนึงแต่ตอนนี้มันไม่ติด ที่ลองวิ่งดูแล้วนะ โอเค เดี๋ยวยังไงลองใช้ยางตัวนี้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับว่า เหมาะสมกับรถสเปคแรงม้าแบบนี้ได้หรือเปล่ายังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ติดตามกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ